สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มื้อนี้ลุงกิเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
แกงอ่อมกระดูกหมู
แกงอ่อม
กระดูกซี่โครงหมู
กระดูกซี่โครงหมูพี่น้อง อาหารเช้า ปาดโต สุกแล้วบ่ลุง
สุกแล้ว
สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งในถ้วย
เดี๋ยวจะใส่ ผักอีตู่ลงไป
นี่ อ่อมมันต้องมีผักอีตู่นำพี่น้องเอ้ย
ปกติแกงอ่อมมันต้องใส่ผักหลายๆ
แม่นเนาะลุงเนาะ เย็นแบบว่าผักอิหยังที่มันใส่ได้นะเนาะ ใส่หมดเลย
จ้ะ ตู่ต้นหอม
น้ำพี่น้อง อันสีเหลืองๆนั่น หมากหุ่ง
หุ่ง
หมากหุ่งจนมันสิสุ
เห็นอยู่ในกระซุ่มน่ะ
โดยมันหล่น
ตอนแรก
ลุง
มันก็บ่ได้เหลืองเด้พอมาอันมันเหลืองหน่อยๆ พอมาแกงใส่เพราะว่า กลายเป็นสีเหลือง
เหลือง เหลืองคักเลยเนาะลุงเนาะ ว่าแม่นแครอท
แต่ว่าแกงใส่มะฮุ่งแซ่บเด้อ มันหวาน
มันหวานเนาะ มันล้มวังเช้านี่แหละมันหล่นเลยเก็บว่าสิเอามาบัดลืมตากผ้าแล้วบัด
สุกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนี่ย
นี่พี่น้องนี่ ปาดนี่พี่น้องโอ้ยผู้
แกงอ่อมกระดูกซี่โครงหมูนะจ๊ะนี่ บ่ได้แกงแต่โดนละเด้
แม่นลุงเนาะบ่ได้กินเฮิงเลย
ปกติก็สิ ช่วงยามดำนาช่วงจ้างคนงานจังซี้
เกี่ยวข้าวเนาะ ยามดำนายามเกี่ยวข้าว เพราะว่าตื่นมาก็ต่างคนก็แยกย้ายลุงก็ เลี้ยวเมือบ้านหาถ่ายคลิป ช่วงว่างหลังๆนี่เต็กเนาะฝนตกดุ ถ่ายคลิปปลา
ฝนเฮาก็บ่ตกมื้อนี้ล่ะ
แม่น เฮาก็หยุดมื้อนี้
เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อ
มืดมาจากมืดมาจากไปตลาดบันดงไปส่งของให้ป้าว่านี่รถเกือบคาลุงเอ้ยทางดีอยู่แล้วมันมีขุมหม่องหนึ่งใกล้คึมทำพานะป้า
เออนั่นหั่นนั่นแหละ
เออ รถเกือบคามานี่ห้อยมาทั้งบ้านซะบ่ไหวยันรถคา ตรงบึ๊บลงโหลดเหยียบจนอลีล้อจังได้ขึ้นเนาะว่า มาแล้วบ่มาซ้ำทางนะ ฝนตกได้ทางน่ะแห้งขนาดไปวาน แห้งกว่าทางเฮา นี่พี่น้องโอ้ย ตอนแรกเหลืองน้อยเดียวเนาะลุงเนาะ เอาใส่อันนี้โลดพอดีเป็นหมากหุ่งสุกไปเลย สุกทั้งแกงพร้อมสุกทั้งหมากหุ่งพร้อม อาหารเช้าพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วเขยหล่าก็สิไปหาเห็ดปวกลุงว่าเห็ดปวกออกอีกละ
เขาเจ้าว่า เริ่มได้เก็บเห็ดปวกแล้วเนาะ
นาน
ว่าอยากไปหาอยู่ ทางเบิ่งมื้อนี้เจ้าเป็นคนไปบ่จัก
ย่านมีอยู่ลุงเอ้ย
ไปเขาได้จังสิไป
ดู เห็นลาอันลาวผู้ใดนะผู้ไปอันนั้นนำน่ะแม่นบ่เฮ้ย ผู้ไปอัน วัดอีมหาโชคนำนะ
มาท่านผู้ชม
พี่น้อง
เอามากินแกงเสร็จ
เอาไปใส่แล้วมั้ง
มากินโลด
แกงเส้นบ่ คนนึกว่าเอาผู้ใดกินมาม่าบ่เบิด
แกงคืน มาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีท่านผู้ชม ว่าฝนสิบ่ตกมื้อใหม่เด้อมื้อนี้ก็ดี
มากินข้าวเร็ว
นมนั่งลง
ของเช้านี่น้ำหมอกดูอายฝนแห้งเว้ย
กินบ่
นั่นแหละตื่นมาเมื่อเช้ามันอ้าวก็แล้วว่าสิซักผ้าเปิดประตูมาเพราะว่า
นั่งลง
หมอกจนบ่เห็นหยัง
จนบ่เห็นหมดยังได้
ก็เลยเลี้ยวเมื่อบ้านแต่เช้า
เออลุงเอาเมื่อบ้านมาเลย ว้าก็ตื่นมาหลด มืดตึ๊บเลย
กินปลามาหลายมื้อค่ะก็จะเปลี่ยนเมนู
อยู่เฮือนจนบ่กินยายจี้แล้วก็ปู
เอายังลูกเอา
กินตลอดเนาะ
บ่อยากปะ
กินบ่ กินบ่ลูก กินบ่ลงแกงหมู หมูป่อนเนาะ มันเผ็ดลูก มันเผ็ดกินบ่ เอาแต่ซี้นบ่ เอาแต่ซี้นบ่ เอาแต่บ่เอาแล้วมันเผ็ด เห็นบ่คะ เอาเอา
บ่กินบ่กิน
บ่เผ็ดนะ
มันบ่ได้เผ็ดได้ลุงอ่อม
ลุงบ่เผ็ดได้ลูก กินบ่
เออ บ่กิน บ่กิน
มาหุงสุก
ตอนแรกมันก็บ่ได้เหลืองมานี่นะ มันเหลืองหน่อยๆ พอมาต้มก็เหลือง
เปลี่ยนสี มันสุก
แต่ก็เรามักเล่นได้เนี่ย มันที่แรกนะ ก็มันกินกับมันขมจ้ะ เดียว
หวาน เอามาต้มมันแห้งก็หวาน
กระต้มมันล่นนะนี่นะ
ระเบิดเจ็บ
ไปลืมเอามา เมื่อกี้เราไปเอาคนไทยมาลืมเอามา หลายใหญ่
เดี๋ยวเนี่ย นี่ลองมาเลย นี่ลูกกินนี่ แซ่บนะ
เขาส่งมาแล้วบ่รถ
แล้วก็สีกล่องแต่ว่าเมื่อวานเขาส่งมาแล้ว แล้วก็สิได้เปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ย ลุงกี้ว่ามากก็สิกินปลา
นี่ไง
กินเสร็จนี่บ่
เล็กน้อยเขาก็มักแต่เสร็จ
กินมาม่า
ต้มมาม่าสามค่ะ ลุงบ่อยู่นี่แหละบ่มีการไลฟ์สดอยู่ มาม่าก็สิหมด
หรือว่าจังไง
บ่แล้วของเขาน่ะหมด
เอาขอบไปบ่ ไม่เป็นไร
บ่แม่นในห้างหมดได้บ่ใช่ของ เล็กน้อยนั่นแหละ
อย่าไปกินเขาเหม็นด้วย โอ้โหผักมันมอง ก่อนมีที่หายได้ กินกิน นี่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 แม่ตั้งมาให้
เขาเจ้าเฮ็ดปวกออกแสดงว่ามีหลายคนอยู่เก็บ ซีเมื่อบ้านเมื่อวานมันกับน้องมันเก็บอันเดียเก็บมา
ผมแล้วเห็นบ้านให้ฟังเราเอาลง ได้หลายเด้อลุงเอ้ยเต็มกะละมัง กะละมังบักใหญ่
เจ้ารอบนี้ออกลายไปละ
มันน่าสิรอบสุดท้ายก็บ่จัก
มันจะออกช่วงข้าวสุกแล้ว
มันเกี่ยวข้าวเนาะ
ออกมาเฮิงได้นี่จ้างกับคนตก
โอ้ ฝนตกมาข้างออกเลย ข้าวมันออกนะ
เดี๋ยวเลยกินแล้ว
แล้วได้นะทั้งจูมทั้งบานแต่ว่าโอ้หลายเติบ
กินข้าวกับไอติม เดี๋ยวแม่ใส่ขอทางมาหา นั่งคัตมานี่นั่งอยู่ก่อน ไปที่นั่งเหยียดแทง
เมื่อยังสิไป
อันนี้ก็สิกินข้าวแล้วก็สิไปหาหลออยู่กันเขาบ่เอาหมดก่อน
เอาเนี่ยสวย
คันมันออกหลายมันก็บ่หมด เดี๋ยวย้อนเข้าไปหาหน่อไม้เนี่ย เจ้านี่ผัดมันต้องลงหัวโลด พอแล้วมานไผมานมัน บ่ไปก็บ่ฮู้ลางเทื่อบ่มีคนไป
ไม่เอาพี่เอาค่ะ กินเถอะมันเย็นน่ะ หรือว่าลุงไปเห็ดเพชร จุดน้ำบ่
หมักหุ่งลูกหมักหุ่ง
หงซุป บ่ เก็บเอา ตักนี่ กิน แบบบ่ ยังอยู่ไหน
กินละลายได้ลุงสิพาไปเที่ยวบุญช่วงเฮือวัดหิน
ต้องไร
ก็สิเดือนนี้แล้วข่อยว่า ของออกพรรษานี่ก็สิฮอดแต่บ่แม่นบ่มื้อนี้ก็เข้าค่ำ จังว่าพาพอดีออกพรรษาไปจะเข้าช่วง
ก็ส่วงนั้นแล้ว
สิเฮิง
มันสิก่อนมื้อหนึ่งสองมื้อพอสามมื้อฮะ
น่ะ ยังบ่พออาทิตย์ซ้ำเฮ้ย
ไก่ก็ ปลาตะกุก
ยังบ่พออาทิตย์ก็ฮอดบุญช่วงเฮือ วัดหิน
เขาอ่านมาอ่านเอ่ยมาฟันเลย
ออกพรรษาวันที่7บ่แม่นบ่
วันที่7
แม่น มื้อนี้ก็วันที่1ยังอีกพอดีอาทิตย์หนึง แสดงว่าวันที่5นี่บ่จักซะคันมังกร
แต่บ่ได้ทางเผือก
ประมาณนี้แหละ5 6 7
ยันแต่พายุเข้านี่เด้เนาะ
หรือว่า 6 7 8
ยันแต่พายุเข้าแล้วพายุเข้าเขาก็ยกเลิกแล้ว แข่งบ่ได้แล้วคันพายุเข้า
หยกบ่ได้
โอ้ยมันก็ได้เขาสิไปแข่งเนาะ คันหนาทีนี้แหละช่วงสงกรานต์ ช่วงออกพรรษานี่แหละ เขาเจ้าเฮ็ดตับกับอยู่สวรรค์เลยบ่
ลื่นกันมื้อสองมื้อ
อืม
หนูอยู่ไสลูก
บอกไปเลย
เอ้าเห็นหง มื้อนั้นไม่เห็นหนูเหยียบลอยเห็นระยะ เลย ไล่มันลูก หายมันลูก
บ่อยากบ่ลิงหึ
อยากมันดิน
ไปบ่ไปเบิ่งลิง
ไปหาพญานาคเบิ่งพญานาคไงบ่ ลิงอยู่ไส
นอน
ลิงนอน
บ่แม่นนอน นอนอยู่ตา
เลขออกยังบ่นี่เลขออกอ่ะ
แม่
หึ
แม่นอยู่ตาเด้
โดย
น่ะบ่มี
บอกลุงดูเลขออกยังลูก
เลขสิออกยังเมื่อกี้ถามนะ
เลขที่ออกยัง
บอกดูเลขออกยัง
แม่
เดี๋ยวๆ คันอยากกินไอติมนะ ลุงสิเอาไอติมมาให้กิน เลขออกหยัง
มีแต่ 5
52
52 52
หมดปี
อย่า เอ้ย อย่าเอามาใส่ลูก อุ้ย บักน้อย อย่าดื้อ
วันนี้วันรวยหวยออก วันที่ 1
ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู
เดือน 10 แล้วแป๊บเดียว
ไปแล้ว
อีกบ่กี่เดือนก็ปีใหม่แล้วเด้อเนี่ย
ไวเด้เนาะลุงเนาะ เฮาแบบแต่ละมื้อนะ เฮาบ่ได้อยู่ซื่อๆ แล้วมันไว คือว่าดำนาเฮาก็แล้วนี่ ข้าวสุกเลย
ไปนำกันปะ
ดำนาแป๊บเดียว เออ ดำนาคือเฮาก็แล้ว ข้าวสิสุกแล้ว บ่ได้ว่าสิสุกแล้ว สุกแล้ว สิฮอดปีใหม่อีกแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้น้องกรบอกหวย 52 จ้ะ แต่ว่า 52 นี่เบิดปีแล้วพี่น้องเด้
มันจะออกวันนี้